PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีววิทยาสังเคราะห์นะครับ ที่แบบขยับจากห้องแลบไปสู่สเกลอุตสาหกรรมแล้ว คือเราจะพยายามเชื่อมโยง concept ที่เราอาจจะเคยได้ยินมาอย่างพวกเอ่อวงจร ดี บี ที แอล อะไรพวกนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในภาคธุรกิจเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้แหละครับ หลักๆที่จะคุยกันก็จะมีเรื่องระบบอัตโนมัติกับ เอ ไอ ที่มาช่วยเร่ง ดี บี ที แอล นะครับ แล้วก็ความท้าทายของกระบวนการหลังการผลิตหรือ ดี เอส พี การประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า ที อี เอ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเคสอินซูลินครับผม เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ความเร็วในการแข่งกันนี่สำคัญมาก เขาเอา automation กับ เอ ไอ มาช่วยเร่ง ดี บี ที แอล จนเกิดเป็นเอ่อ Biofoundry อันนี้มันทำงานยังไงหรอครับ
อ๋อค่ะ BioFoundry เนี่ยมันคือการใช้หุ่นยนต์ ใช้เครื่องมืออัตโนมัติทำงานทดลองไปเลย แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีหยุดพักค่ะ นึกภาพเหมือนโรงงานอัจฉริยะที่แบบปิดไฟทำงานได้เลยสำหรับการทดลองนะทำให้เราทดลองได้เยอะมากๆ พร้อมกันเลยค่ะ
โห นึกภาพออกเลยครับ แขนกลหยิบจานเพาะเชื้อ ทำ ดี เอ็น เอ ทำ transformation เข้าเครื่องบ่ม วัดผลวิเคราะห์ผล แบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วแล้ว เอ ไอ ล่ะคะ เข้ามาช่วยตรงไหน แค่วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากหุ่นยนต์ หรือว่ามันทำอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ
เอ่อ เอ ไอ นี่เหมือนเป็นสมองของระบบเลยค่ะ ไม่ใช่แค่วิเคราะห์ข้อมูลเฉยๆนะคะ แต่มันใช้ Machine Learning อะค่ะ เรียนรู้จากข้อมูลการทดลองมหาศาลที่หุ่นยนต์ทำ อย่างเช่น ลำดับ ดี เอ็น เอ แบบนี้ได้ผลผลิตเท่าไหร่ โตเร็วแค่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อจะทำนายหรือแนะนำว่าดีไซน์แบบไหนที่น่าจะ work ที่สุดในรอบต่อไป
อ๋อ คือมันช่วยออกแบบให้เลย
ใช่ค่ะ มันช่วยแนะนำดีไซน์ที่น่าจะสำเร็จทำให้วงจร ดี บี ที แอล มันหมุนเร็วขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นด้วยข้อมูลจริง ๆ ค่ะ เหมือน เอ ไอ ช่วยออกแบบรถแข่ง เอฟ วัน ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ ฟังดูทรงพลังมากครับ แต่พอเราสร้างของในเซลล์ได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคือการเอาออกมาทำให้บริสุทธิ์หรือ ดี เอส พี ได้ยินมาว่าตรงนี้แหละครับที่เอ่อท้าทายแล้วก็แพงมาก อาจจะเกินครึ่งของต้นทุนทั้งหมดเลยทำไมมันถึงยากขนาดนั้นครับ
ใช่เลยค่ะ ดี เอส พี เนี่ยถือเป็นคอขวดสำคัญเลยนะ คือเป้าหมายเราต้องแยกสารที่เราต้องการออกมาจาก เอ่อ เรียกว่าซุปแล้วกันค่ะ ในนั้นมีทั้งเซลล์ มีโปรตีนอื่น มี ดี เอ็น เอ มีสารพัดเลย เราต้องทำให้มันบริสุทธิ์มากๆ ตามมาตรฐานยาหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ
อืมครับ
ที่มันแพงก็เพราะว่า หนึ่ง คือมันมีหลายขั้นตอนมากตั้งแต่เก็บเซลล์ทำให้เซลล์แตกถ้าสารอยู่ข้างในทำให้ใส แยกหยาบๆแยกละเอียด แล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผลิตภัณฑ์จะหายไปได้ แล้วก็ สอง คือพวกสารเคมีวัสดุที่ใช้ โดยเฉพาะในขั้นตอนโครมาโทกราฟีที่เป็นหัวใจของการแยกให้บริสุทธิ์เนี่ย พวกเรซินพวก membrane มันราคาสูงมากๆค่ะ
โหนึกถึงการกลั่นน้ำมันดิบเลยนะครับ ที่ต้องค่อยๆ แยกส่วนต่างๆ ออกมา
ใช่ค่ะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันนี้ซับซ้อนกว่า เพราะเราจัดการกับโมเลกุลชีวภาพที่บอบบางกว่ามาก ขั้นตอนหลักๆ ก็จะมีเก็บเกี่ยวเซลล์ก่อนทำให้เซลล์แตกถ้าจำเป็น แล้วก็ทำให้ใสกรองเอาของแข็งออก จากนั้นก็ดักจับสารเป้าหมายใช้โครมาโตกราฟีแบบหนึ่ง แล้วก็ทำให้บริสุทธิ์ขึ้นอีกด้วยโครมาโทกราฟีที่ละเอียดกว่าเดิม อาจจะหลายรอบ สุดท้ายก็คือขัดเกลา ปรับ buffer กรองฆ่าเชื้อ เตรียมเป็นผง เป็นของเหลวอะไรก็ว่าไปค่ะ
ฟังดูหลายขั้นตอนแล้วก็ดูแพงจริง ๆ ครับ แล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันจะคุ้มทุนในทางธุรกิจ อันนี้คือบทบาทของ ที อี เอ ใช่ไหมครับ การวิเคราะห์เชิงเทคนิคและเศรษฐศาสตร์
ถูกต้องค่ะ ที อี เอ นี่เหมือนเป็น reality check ทางธุรกิจเลย เป็นการสร้างโมเดลจำลองขึ้นมา เพื่อตอบคำถามว่าสร้างโรงงานตามกระบวนการนี้แล้วเนี่ยจะกำไรไหม มันจะดูทั้งค่าใช้จ่ายลงทุนเริ่มแรกหรือ CAPEX พวกค่าสร้างโรงงาน ค่าเครื่องจักร แล้วก็ค่าใช้จ่ายดำเนินงานหรือ OPEX อันนี้สำคัญมาก พวกค่าวัตถุดิบ สารเคมี อาหารเลี้ยงเชื้อ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแรงงาน แล้วก็ที่ห้ามลืมเลยคือ ค่ากำจัดของเสียค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นทุนแฝงที่เยอะเหมือนกัน
แล้วก็เอาไปเทียบกับรายได้
ใช่ค่ะ เทียบกับรายได้ที่คาดว่าจะได้ ซึ่งก็คำนวณจากปริมาณผลผลิตที่ได้ต่อหน่วย titer อัตราการผลิต rate แล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวม yield คูณกับราคาตลาดของผลิตภัณฑ์นั้นๆ แต่ประโยชน์จริง ๆ ของ ที อี เอ ไม่ใช่แค่บอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะ มันช่วยชี้เป้าเลยว่าต้นทุนส่วนไหนมันหนักที่สุด หรือที่เรียกว่า cost driver
อ๋อครับ
ทีมวิจัยจะได้รู้ว่า อ๋อ ต้องกลับไปพัฒนาตรงนี้นะ เช่น ถ้าพบว่าค่าเรซินโครมาโทกราฟีแพงมาก อาจจะต้องไปหาวิธีลดขั้นตอน หรือไปปรับปรุงสายพันธุ์ให้ผลิตสารได้เข้มข้นขึ้นมาก ๆ เพื่อลดภาระตรง ดี เอส พี ลงอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการได้ตรงจุดมากๆ งั้นเราลองมาดูตัวอย่างจริงกันเลยดีกว่าครับ อินซูลินที่ใช้จุลินทรีย์ผลิต อันนี้ถือเป็นเคสคลาสสิกเลยนะ
ใช่ค่ะ อินซูลินนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากที่รวมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย เริ่มจาก ดี บี ที แอล เลย ตอนแรกเนี่ยเขาก็พยายามสร้างสาย A กับสาย B ของอินซูลินแยกกันในอีโคไลแต่ก็เจอปัญหาว่าโปรตีนมันโดนเอนไซม์ในเซลล์ย่อยไปเยอะ ก็ต้องวนกลับไปออกแบบใหม่ เกิดการเรียนรู้แก้ไขปัญหาจนได้ไอเดียสร้างเป็นโปรตีนลูกผสม หรือ fusion protein ที่มันทนทานกว่าเดิมเยอะเลยในเซลล์ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ได้จากวงจร ดี บี ที แอล เลยค่ะ
อ๋อ ต้องปรับดีไซน์ไปเรื่อยๆ จนเจอปัญหาแล้วก็แก้
ใช่ค่ะ แล้วพอมาถึง ดี เอส พี อันนี้คือความท้าทายของจริงเลย เพราะอินซูลินเป็นยาต้องบริสุทธิ์มาก ๆ กระบวนการมันก็จะซับซ้อนตั้งแต่เลี้ยงเซลล์อีโคไลในถังหมักขนาดใหญ่ ๆ ทำให้เซลล์แตกแยกโปรตีนลูกผสมออกมาด้วยโครมาโทกราฟีหลายขั้นตอนมาก ๆ จากนั้นต้องใช้เอนไซม์หรือสารเคมี ตัดเอาเฉพาะส่วนอินซูลินออกมา แล้วก็ต้องให้สาย A กับสาย B ที่แยกกันเนี่ยบริสุทธิ์มากๆ มาก ๆ ก่อนจะเอามาเชื่อมต่อกันด้วยปฏิกิริยาเคมีให้กลายเป็นอินซูลินที่สมบูรณ์ แล้วก็ยังต้องให้บริสุทธิ์ขั้นสุดท้ายอีก อาจจะต้องถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โห ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ ขั้นตอนเยอะมากจริง
เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วทุกขั้นตอนต้องอยู่ภายใต้การควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดมาก ๆ ตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice ด้วยนะคะสำหรับการผลิตยา
ๆ ครับผม แล้ว ที เอ เอ เข้ามาช่วยตรงไหนในเคสนี้ครับ
ที เอ็ม ที เอ ก็เข้ามาประเมินตลอดทางเลยค่ะว่าด้วยกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนขนาดนี้ ต้นทุน ดี เอส พี ที่สูงขนาดเนี้ย มันยังคุ้มค่าพอที่จะผลิตในเชิงพาณิชย์ไหม เมื่อเทียบกับราคาขายของอินซูลิน มันช่วยหาจุดสมดุลระหว่างต้นทุนการผลิตกับมูลค่าของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้โครงการมันเดินหน้าต่อไปได้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เห็นภาพเลยว่าการจะทำเรื่องพวกนี้ให้สำเร็จในระดับอุตสาหกรรมได้เนี่ย มันต้องมองเป็นระบบจริง ๆ ต้องผสมผสานความรู้ทั้งชีววิทยา วิศวกรรม แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ หุ่นยนต์ แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วย
ใช่เลยค่ะ ต้องเป็นนักคิดเชิงระบบ System Thinker จริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากอินซูลินแล้วเนี่ย มีผลิตภัณฑ์ชีวภาพตัวไหนอีกที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วเราเคยคิดว่าโห ไม่มีทางผลิตขายในราคาที่คนทั่วไปเข้าถึงได้หรอก แต่พอมาถึงวันเนี้ยด้วยพลังของ BioFoundry ที่มี เอ ไอ ช่วยคิด บวกกับกระบวนการ ดี เอส พี ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมันอาจจะกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ ในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า